สวัสดีสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็รรกมาพบกับสมบูรณ์แนลอีกคือเก่าเลือเดี๋ยววันนี้เขาสีพาคุณมาเห็ดอ่างเดี่ยงกับปูเ <c> ด <oughs> ี๋ยวเขาสะมาถอดเหตุการณ์ทดลองเดี่ยงกับปูกันเนาะทุกคนก้าอ่ากับปูหน้านั่นเองนนเองนาะทุกคนนี่อันนี้เป็นกะปูที่เขาเก็บมาอ่าเก็บมาใส่ไว้เนาะนทุกคนเก็บในในหน้า,า,าเดี๋ยวมาใส่ไว้เดี๋ยวเขาสีเอามาไว้ในอ่างนีเดี๋ยวตัวน,น,น,นี้เขากะสีเ็ดใส่อีกอันนึงแต่ว่าอ่างแปลว่ามันเป็นอ่างแบบ อ่างยังมีเด็กสเตนดี้สีน้องทุกคนเพราะว่ามันเป็นอ่างเก่าเดี๋ยวอย่างอีกอันหนึ่งล้วเขาซื้อมาพูดแต่ก็มาเฮ็ดเฮ็ดแบบเดียวกันน้อทุกคนแล้นี่แล้วนี้จด้เรียกเขาออกตอนแดงเขากัสิไปเก็บกระปูมาเติมอีกเพราะว่ากระปูอยู่ในไหน่าไล่ไล่น้อทุกคนมขึ้นนี่ไปไต่ปลาเลยขึ้นนี่ไปไต่ปลาเห็นกระปูอยู่ในไหน่าไล่ไล่เดี๋ยวตอนแดงสิพาทุกคนไปเก็บกระปูอะไรแบบไปเก็บหอยน้อเดี๋ยวตอนนี้พาทุกคนมาเบิ่งอ่างที่เขา กระปูนอะ <sk ill in the house> คุณนะกระปูที่ข้าวเก็บมาเลยมีอยู่ในนี้น้อทุกคนนะคะกระซิพุดอ่างเห็ดอีกอันนึงเนาะทุกคนเพื่อข้าิเก็บมาใสา่อีกบุญแดงเพราะว่าในานี้มันกัดลายแล้วเดี๋ยวมันอยู่แอร์แอตกันได้แล้วมันสิกัดกันเองเนาะทุกคนเน,ะนาะนี่ทุกคนตัวน,นี้จะเป็นอ่างตู้อีพอเราเห็ดใบานาะทุกคนเนาะอันนี้อันเอาเนี่อัดใบแล้วเนี่ยมีแนวลงไปเนาะทุกคนเนาะแนวอ,ออกแนวฝืนออกก่อนแป๊บนึง อันนี้จะนี่มันเป็นอ่างแบบนี้นะนี่อ่างอันนี้นี่นะเออไมนเลวว่าแจ็คเสือเราตะกุนนี่จ้ะที่อีพอเราเห็ดใบแล้วเข้ากับเก็บกระปูมาใส่ที่ที่แดกอีพอเราเรียงไหนเราเียงเราเียงกระปูหินนี่ทุกคนกระปูหินเนาะอันนี้จ้ะนี่กระปูหินวันฮาอื่นกระปูหินเนาะทุกคนแต่ว่ากระปูหินแบบมันตายมันตายเบอร์ตัวทุกคนเธาก็ี่ยเก็บกระปูหน้ามาใส่น้านดี๋ คูหน้าเขาเก็บอยู่ในไฮนาเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาสิมาลองบึงบามันสิรอดหรือมันสิตายเอาเลี้ยงมันสิดอดหรือว่ามันสิตายกันเนาะทุกคนนี่ตอนนี้เขาก็เก็บมาหลายหลายติบแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาเห็ดมาขนาดนี้เนาะใครมีความหี่ยวกับการเลี้ยงกระปูกะสามารถคอมเมนต์เธอบอกกันมาหลายเด้อทุกคนเดี๋ยวเขามาลองอึงปีกระปูมิเตตัวยังไงเนาะทุกคนเนาะจะเอาเหยียดอึบอึบอึบเยาะฟาเยาะกัดกันเลย นี่จ้าทคนงามแบบเงี้ยเลยตัวนี้เป็นตัวผูนาะทุกคนสนามมีแต่ตัวผูเก็บม,มาเนี่ยแล้วหาแล้วหาตัวเมย์นาะทุกคนเนาะนี่เป็นอีกกระปูหน้านั่นเองนี่มีตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะทุกคนได้ายอ่ะแล้วข้าสีมาเห็ดค้างๆกันนี่เลยเนาะทุกคนเีลยวข้าสีกุดฟังตัวนี้ม,นมันมันว่มีโกดเนาะทุกคนกุดฟังดินนะกะเอาเอาปูนซีเมนต์มา เทใ,ใส่พื้นมันนี่อ่ะนี่จางคุดเลี้ยวคุดอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมือแรงสิพาทุกคนไปเก็บกระปูน,นี่ตัวง่ายหญ่เลทุกคนกระปูยิ้มังตัวเดียวทุกคนนี่แปลกงูตัวนี้แปลกงูอันนี้ในกล่องนี่นะ้อำนี่ดีทุกคนมีปลาหนึ่งตัวนึง เดี๋ยวในกล่องเอาเอาเอาออ,ออกมาเนี่ยยินสิเต็งนี่จะทุกคนคุดแล้วแล้วฟังแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาปูดซีเมนมาเทะมันเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาเห็ดอ่างอนุบาลมันไปก่อนเด้อะให้ตัวนี้ก็เอากกใหม่มาใส่มันมาโค้กเขามาใส่มันเด้อทุกคนเห็ดให้มันเกย์ๆลงในนั้แนแดงว่าไหนนะทุกคน เฮ็ดบอนอะ่างขนาดมันกอ่อนลองพี่ตองถือไปนะทุกคนเนาะเราจะลองผิดตองถือไปเดยท่างของมันเขาเชีารของมาปลูก,ก <S <S ท่างกางทก่เขาเห็ดอ่างเดี่ยวเล้วงเอาหัวอาหารน,น,นี่เขาสชอเกลือมันด้่ยหัวอาหารปากนะคนนี้จ้ะ เออฮอปไปฟังมาฮอปไปเบิ่งใน youtube มาแล้วคือคือรวยอาหารปลาอาหารปลาอันตัวนี้ว่าอาหารปลาดุกูงวนวัสดาพี่เพราะเราไม่ไปเค็งกินนี่จ้ะเอาหากินซองซ้ำเตือนเราบดนอนทุกคนนี่ตัวเขาเก็บมาอย่างนี้เดี๋ยวมือแดงเขาชิไปเก็บมาเติมอีกเทาไปเก็บกับกันเด้อทุกคนเก็บกับปูมือแดงนี่จ้ะเอาให้มันกินก่อนอันนี้จ้ะทุกคน หลังจากที่เ้าไต่มาแล้วเมื่อคืนนี้เขามาใส่นี่แล้วหนักกระเฮ็ดอ่างแล้วาเดาแล้วเขามาแยกอ่างตัวนี้เขาก็แยกอ่างเดียว,วยยน,นู้นทุกคนกคนี่เก็บพักเก็บหยามาใส่มันอ่านี้เดีาเดานี่ทุกคนอีกพ่นก็อยูย่ทีทุกคนป่าอันนี้งามมากใหญ่เลยทุกคนพ่นเป็นพระเอกอพี่ๆนี่เดาเดี๋ยาเดาเดวเดาสิก,กึง่งเห็นทุกคนเบิงนะ่งเลย นี่นะสิบตึงบอลนี่ให้ทุกคนเบิ่งนี่มันอยู่บอลนี่คืบโอ้ยนี่ทุกคนนี่ว่าเอาออกเอาออกภาษาหญิงอ่างหนึ่งอะไรทุกคนวันนี้อีกวันนี้อีกวันนี้อีกโอ้อัอ่านี่เป็นอา่างสำอิดเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิบ่งอ่างตัวเขาเฮ็ดใหม่นี่จะอี หลายตัวเลยเนาะทุกคนเอากอเขามาใส่มันหญย,ยมาใส่นี่ทุกคนดชป้านี่ห้อยห้อยตีนมันทุกคนนี่อันนี้นอะไรน,น,นี่นี่นี่ในน้ำก็มีทุกคนนี่นี่กล่องกระนิ่งทิ้งนี่อือทุกคนอีกนี่อีกมูตัวนี้อยู่ในน้ำ อันนี้อาหารมันทุกคนเอ้าเขห้มันกินเอาเขากับว่าอาหารปลาเนาะทุกคนเนาะสิไม่จ้ะลายตโตแล้วมาเล่นไปเก็บมาอีกเนาะทุกคนเก็บมาใส่มันได้ทุกอันทุกคนเมื่อคืนนี้ห่ากระปุกเก็บแต่กระปูเนาะทุกคนเดี๋ยวม้วอ่าหลอกสาวเก็บหอยบะเดี้ยงน้ำอีกจานนี้ หอยเอียงก็แค่หอยเอ,อียงบบหูซื้อมันเนาะทุกคนโบสมุนไปคนเดีวยวก็อื่นได้นี่คนเดาเอิ่นหอยขีดคมหรือว,ว่าหอยจูบมันเองเนาะทุกคนนี่หอยกลนน้ำแดงแบบนี้นี่ร้ายเนาะทุกคนมื่อคืนนี้เก็บมาก็ไล่อะไรกับเนาะนี่เอามาเลี้ยง <c oughs> เก็บมาเลี้ยงจจ๊สีดอเจ๊สีแยกนอนทุกคนถา้าเบิองไปรับกันอยู่กล่องคนก็มีนอนทุกคนหนามันมันบ่นเห็นมันอยู่ในหนามอยู่ทั้งคางนี้ได้ร้ายนี่ทุกคนนี่จ้ะ พีนี่กอเขาพี่มันเป็นก้อนอยู่ทุกคนเห็นไหมในกอเขาเป็นก้อนอยู่มันขึ้นมาโอนอยู่ในกอเขาพีมันขึ้นมาจับเึงกอเขาทุกคนนี่นี่อู้พีปาดนี่นะนี่นะทุกคนนี่เต็มอยู่เต็มอยู่ในกอเขาพี่อยู่นี่อีกนี่อีกทุกคนพี่น้ายขนาดเลยเดี๋ยวมือแดงนี่สิไปแกมมาใส่เติมอีกอ้าพี่ฟิดก้อนอยู่ในพี่ บายมีตัวหน่วยเนน้อยนะทุกคนหน่วยโบยใหญ่เป็นไรเพราะว่าหอยมันอันนี้เนตอนตอนไปเก็บมันโมมีอะย่างซํำนีืมีถ้าเบิ่งน้ำเกลือทุกคนซ่องไอ้หนองเดียงกับปูกับเดียงหอยว่าจิไปดอที่ปอวันจไปดอหรือไปจังได้ทุกคนนี่เดียงในอ่างอันนี้จ๊บเสงแดดทุกคนพาจูบนี่จ้ะโสว์ผลงานได้หนึ่ง เนี่ยค่ะมันนุ่มกันแล้วตัวนเรามันสีมันสีดรอดหรือสีมันสีอ่าตายหรือมันสีย่างแต่ทีเนี่ยๆเขาเลี้ยงมันต้องย่างอร่อยได้ไหมมันคือเนี้ไปเก็บกัำนองสาวน์ทุกคนไปไต่กันบอกสาวน์ปจิต่ายต้นแตกกันคืนโบเห็นโบหนุ่มนี อ่านี่ซจาจุกคนสสำหรับคลิปนี้กับผมมียังร้ายมีสํมมีเลขอบใจทุกคุที่กตามาสมอแค่กับเขาไม่ตามดวงไปกั็ลึกคุณท่าที่ตับตอนด่อไปบาัากะปูเขาชิยัางด้วยสิรอดอไนนย